สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ มาเรียนกันตามปกติทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมีกิจกรรมในการเรียนการสอนของเราแบบง่ายๆ และสนุกเป็นประโยชน์ด้วย เพื่อมาให้นักเรียนทุกคนได้ลองทำดู เด็กหญิงสุวรรณี ผู้ปกครองให้เงินมาโรงเรียนวันละเท่าไหร่คะ 20 บาท เด็กชายสมศักดิ์ล่ะคะ 20 บาท เด็กชายสุรชัย 30 บาท เด็กหญิงกาญจนาล่ะคะ 30 บาท ทุกคนมีเงินมาโรงเรียน เพราะผู้ปกครองให้มา แต่ละคนก็จะมีรายได้ นั่นก็คือเงินมาโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเงินรายได้ที่เราได้มา เราจะใช้ยังไงให้มันเป็นประโยชน์ ให้เกิดประโยชน์กับเรา ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรามีวิธีการทำกิจกรรมการจดบันทึกที่ทำให้เรารู้ว่าเงินเราใช้ประโยชน์อย่างไร และผลออกมาจะเป็นอย่างไร ครูจะถามนักเรียนว่า ผู้ปกครองให้เงินมาโรงเรียน ถือว่าเป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ เป็นรายรับ พี่สาวให้มาล่ะคะ เป็นรายรับ เราวันหยุดอย่างเงี้ย เราไปทำกิจกรรมล้างจานช่วยคุณยาย คุณยายก็ให้ค่าตอบแทนมา 20 บาท ถือเป็นรายรับไหมคะ เป็นรายรับ ถ้าวันหยุดเรา เวลาว่างของเรา เราไปหาเก็บผักที่เกิดจากธรรมชาติตามริมรั้วของเรา หรือที่บ้านของเราที่มีค่ะ เก็บไปขายที่ตลาด เราก็ได้เงินมาถือเป็นอะไรคะ ถือเป็นรายรับนะ แล้วเราอยากกินขนมล่ะ ไปซื้อขนม 10 บาทเนี่ย ถือเป็นอะไรคะ ถือเป็นรายจ่าย ถูกต้อง แล้วก็การซื้อสมุดปากกา อย่างเงี้ย ซื้อสมุดปากกา ถือเป็นรายจ่ายหรือรายรับคะ ถือเป็นรายจ่ายค่ะ ถูกต้อง นักเรียนทุกคนก็สามารถแยกแยะออกว่าสิ่งไหนคือรายได้ สิ่งไหนคือรายจ่าย ซึ่งเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งวันนี้การที่เรารู้ว่าการจะมีรายรับหรือรายจ่ายในแต่ละวัน มันจะเป็นการสอนให้เรารู้จักว่าการเงินมีคุณค่าอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร เราควรจะใช้เงินอย่างไรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด วันนี้คุณครูจะมีการสอนนักเรียนในเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองนะคะ ก็จะมีชื่อให้แล้วก็ทำประจำเดือนแต่ละเดือนให้นักเรียนลองทำดูนะคะ การที่เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้นี้ มันจะทำให้เรารู้ว่าเงินของเราในวันนี้ เรามีรายได้มาเท่าไหร่ มีรายจ่ายมาเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ แล้วเราควรจะเก็บออมไว้หรือไม่ การที่เรามีการวางแผนการใช้เงินในวันนี้ นักเรียนรู้จักการออมในวันนี้จะทำให้ในอนาคตนักเรียนจะมีเงินเพื่อใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นต่อไปในอนาคต เช่น อยากมีบ้าน อยากมีรถ ใช้ในการทำงาน ใช้ในการกินเที่ยวกับครอบครัว การทำบุญ หรือการใช้ในการทำงานซื้อเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ในการแต่งกายแต่งตัวของเรา ถ้าในวันนี้เราไม่รู้จักการเก็บออมหรือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราไว้ เราจะไม่ทราบเลยว่า เรามีรายรับเท่าไหร่ มีรายจ่ายเท่าไหร่ ซึ่งบางครั้งเรามีรายรับน้อย แต่เราจ่ายไปมาก มันก็จะทำให้เราไม่มีการสมดุลในการใช้เงินของเราในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นนักเรียนลองมาเรียนรู้กันว่า การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราจะเป็นอย่างไร ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลของเรานะคะ ข้อมูลที่ใช้ในทุกวันนี้ค่ะ มาลงในแบบฟอร์มนี้ ในรายการที่คุณครูจะสอนต่อไปนี้นะคะ เพื่อให้เรารู้ว่า การใช้เงินของเราเป็นอย่างไร เราใช้ในสิ่งที่จำเป็นหรือไม่ หรือว่าใช้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่าเราขอแต่เงินพ่อแม่ แต่เมื่อนักเรียนโตขึ้นไป นักเรียนจะรู้ว่าการที่เรามีเงิน ใช้อย่างประหยัด ใช้อย่างอดออม ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการเก็บ มันจะทำให้เรามีชีวิตและการใช้ชีวิตในอนาคตที่ดี ไม่เป็นหนี้สิน เหมือนที่มีข่าวในทีวีที่เขาบอกว่าคนเป็นหนี้เป็นไปยืมหนี้เงินกู้นอกระบบ แล้วก็ไม่มีการชำระ หรือว่าส่งเงินเขาไม่ทันก็จะมีการทำร้ายร่างกาย เกิดเป็นปัญหาสังคมต่อไป ณ วันนี้เมื่อนักเรียนทุกคนมีการวางแผนการใช้ชีวิตแล้ว วางแผนการใช้เงิน จะทำให้ต่อไปในอนาคต ครูเชื่อว่านักเรียนจะมีการวางแผนการใช้เงิน การรายรับของนักเรียนรายจ่ายของนักเรียนจะมีการสมดุลจะไม่ทำให้นักเรียนเกิดเป็นหนี้สินได้ วันนี้ลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเตรียมสมุดปากกาแล้วก็ลองทำตีตารางตามที่คุณครูจะสอนนะคะ ตัวอย่างเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำช่องตารางทั้งหมดจำนวน 6 ช่องนะคะ ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 ช่องที่ 5 ช่องที่ 6 นะคะ ซึ่งช่องที่ 1 เราจะลงคำว่าวันที่นะคะ นั่นก็คือวันที่เราเริ่มทำบัญชีค่ะ ช่องที่ 2 คือรายการต่างๆของเรานะคะ ช่องที่ 3 ก็จะเป็นรายการรับ ซึ่งรายการรับก็จะมีว่าเป็นจำนวนบาทและจำนวนสตางค์ช่องที่ 4 จะเป็นรายการจ่าย ซึ่งจะมีจำนวนบาทและจำนวนสตางค์ ช่องที่ 5 คือคงเหลือนะคะ จะเป็นจำนวนบาทและสตางค์ อันนี้ช่องสุดท้ายเป็นหมายเหตุค่ะ เรามาลองเริ่มลงบัญชีกันเลยนะคะ เช่นวันที่ 1เริ่มจากวันที่ 1 วันที่ 1 ช่องนี้นะคะ พ่อให้เงินมาเท่าไหร่คะ 50 บาท แม่ให้เงินมาถือเป็นรายการรับนะคะ 30 บาท พี่สาวให้เงินมา 20 บาท เราก็มาลงช่องรายการรับ ซึ่งทั้ง 3 รายการนี้รวมกันแล้วเป็นจำนวนเงิน 100 บาทนะคะ ครบ 100 บาท ต่อมา ซื้อขนม อยากกินขนมเลยไปซื้อขนม เราก็มาลงช่องรายจ่าย 10 บาท ซื้อปากกาในการเรียนหนังสือ ถือเป็นรายจ่ายเราก็มาลง 10 บาท เพราะฉะนั้นช่องรายจ่ายของเรารวมทั้งสิ้นจะเป็น 20 บาทค่ะ รายจ่ายของเราจะเป็น 20 บาทนะคะ ซึ่งวันนี้การทำรายการของเราครบหมดแล้ว ที่นักเรียนได้ทำการใช้จ่ายเงินครบหมดแล้ว มีทั้งหมด 5 รายการ รายรับ 3 รายการ รายจ่าย 2 รายการ เราจะอยากรู้ว่าเงินคงเหลือเราเท่าไหร่ รายรับเรา 100 บาท รายจ่ายเรา 20 บาท เงินคงเหลือเราจะเท่ากับ 100 ลบ 20 เท่ากับ 80 บาท นั่นก็คือเงินคงเหลือ เรานำยอด 80 บาทนี้มาลงที่เงินคงเหลือนะคะจำนวนบาท วันต่อมาก็ทำอีกเช่นกันค่ะทำเหมือนวันที่ 1 เช่นวันที่ 2 แม่ให้เงินมา 50 บาท วันนี้มีรายรับอย่างเดียวคือแม่ให้เงิน 50 บาท รายจ่ายของเราไปซื้อยางลบ 5 บาท เราก็มาลงช่องรายจ่าย วันนี้รายการจ่ายก็มีรายการเดียวก็ลง 5 บาท อยากรู้ว่าเงินเหลือเท่าไหร่ รายรับ 50 บาท รายจ่าย 5 บาท คงเหลือ 45 บาท เราก็มาลงช่องคงเหลือนะคะ 45 บาท ง่ายๆอย่างนี้นะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนลองทำดู เพื่อจะเป็นการฝึกให้นักเรียนไม่ฟุ่มเฟือยและใช้เงินอย่างเกิดประโยชน์ เพื่ออนาคตที่ดีของนักเรียนทุกคน ขอบคุณค่ะ